ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบาส SP Bike Shop นะครับ วันนี้มารีวิว Benelli 600i นะครับ ปี 2016 นะครับพี่ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ของแต่งมีเยอะเลยนะครับพี่ เดี๋ยวผมลงให้เนาะ อย่างแรกมีไฟหน้านะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ให้นะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ มาดูคลิปเสียงกันดีกว่า มาดูตรงนี้นะครับ สตาร์ทนะครับ มีการสะบัดให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นปีกกันสะบัดหนึ่งตัวเนาะ ครับ แล้วก็มาดูนะครับการทำงาน แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ undertail คาร์บอนเนาะ ครับ แล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ ยาง Pirelli Rosso 2นะครับ แล้วก็บังโคลนนะครับ เป็นคาร์บอนเนาะ ครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ เป็นครบนะครับ มาดูปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นของอลูมิเนียมนะครับ ครับมาดูอัตราเร่งกันนะครับ ครับติดเต็มมือมันๆนะครับผม ครับคันนี้ผมแก้ให้เรียบร้อยนะครับ อาการสะดุดเนาะ ผม เปลี่ยนเป็นคอยหัวเทียนเหล็กนะครับ แก้ปัญหาอาการสะดุดประจำรุ่นไปนะครับ วิ่งเนียนๆนะครับผมไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ หน้า 18 สะอาดเนาะ แล้วก็เป็นที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ แก้ปัญหามาเรียบร้อยของแต่งให้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมีของเดิมที่ผมจะให้ไปหมดเลยก็ได้ครับเนาะ ครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์ 0826603478 นะครับ ครับ วันนี้มีเท่านี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ